เนี่ยบันไดลงไปเนี่ยเห็นพี่เขาตัวเล็กๆเองนะฮะเห็นพี่เขาอะตัวเล็กๆเองที่อยู่ในเรือนะ เนี่ยถ้าเรามองขึ้นไปเนี่ยสูงมากเลยนะทุกคน สูงมากเลยนะครับนี่เลย ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งลาวทุกคนครับบันไดสูงมากเป็นร้อยขั้นเลยอะ บันไดเป็นร้อยขั้นเลยที่ของประเทศลาวเลยก็คือ เป็นฝั่งลาวเสร็จแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแม่น้ำแทรกเข้าไปในตัวประเทศเขาด้านนู้นนะครับที่เขาปะเรือนะเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน
เองได้เหรอ
ลุงปะเรือ ครับพี่เล็กนะครับผมนะตอนนี้พี่เล็กยังอยู่ที่เขมราฐนะครับแล้วก็กำลังจะพาทุกคนเนี่ยเดินไปที่ หลังวัดนะครับต้องบอกว่าหลังวัดเนี่ยนะครับก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะ ชื่อวัดโพสีนะครับชื่อวัดโพสีนะก็ต้องบอกเลยว่าวัดนี้ก็จะอยู่ข้างๆกับบ้านแฟนจะอยู่ตรงนู้นนะครับบ้านแฟนพี่เล็กจะอยู่ตรงนู้นนะแล้วก็บ้านแฟนนี่จะติดวัดเลยเห็นตรงจานดาวเทียมไหมจะติดวัดเลยนะ นี่ทุกคนก็จะเห็น นะ นู่นเลยเป็นแม่น้ำโขงนะครับเด็กๆไปนั่งเล่นกันอยู่ที่ท่าน้ำกันแล้ว โอ้โหทุกคนครับนี่เลย แม่น้ำโขง ฝั่งลาวฮะฝั่งนู้นเป็นฝั่งลาวนะครับ เดี๋ยวล้มลูกเดี๋ยวล้ม เดี๋ยวล้มลูก เดี๋ยวล้มครับเดี๋ยวล้มครับ
น้องโอย
หนูเห็นไหมเห็นน้ำโขงไหมครับเห็นไหมครับ มาตรงนี้เร็วมาตรงนี้เร็วมาตรงนี้เร็ว เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม นี่เลยทุกคน บรรยากาศดีมากเลยนะครับนะแต่หลังสงกรานต์เนี่ยที่นี่ก็จะเงียบเหงาหน่อยลูกหลานที่กลับต่างจังหวัดก็กลับกรุงเทพกันหมดนะครับ นี่ไงทุกคนตรงนั้นไม่ใช่เกาะนะที่ทุกคนเห็นตรงนั้นนะไม่ใช่เกาะนะแต่ จะเป็นเหมือนแหลมฮะเหมือนแหลมแล้วตรงนั้นเป็นแม่น้ำเข้าไปในประเทศลาวอีกพี่เล็กดูในแผนที่ทีแรกเข้าใจว่าตรงนี้น่าจะเป็นเกาะแต่จริงๆไม่ใช่นะ จริงๆไม่ใช่อันนั้นเป็นพื้นที่ของประเทศลาวเลยก็คือ เป็นฝั่งลาวเสร็จแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแม่น้ำแทรกเข้าไปในตัวประเทศเขาด้านนู้นนะครับตอนนี้ก็ตรงท่าเขื่อนเนี่ยตรงท่าลงแม่น้ำโขงเนี่ยก็จะมีหญ้าเยอะหน่อยนะครับผมตรงบันไดแต่ว่าคือด้วยเนื่องด้วยแบบฝนตกแล้วหญ้าก็เลยรกนิดนึงนะแต่ตอนพี่เล็กมาคราวนั้นก็คือ ตรงบันไดเนี่ยก็จะเป็นแบบ คล้ายๆกับ เป็นแบบเพิ่งทำเสร็จใหม่แล้วก็จะโล่งๆหน่อยอะไรเงี้ย
ไม่อื่น
เวลาขึ้นน่ะลำบากเลยนะลูกเพราะว่ามันสูง ไม่ต้องลงลึกลงแค่นี้พอ อ่ะลงแค่นี้พอปะนั่งนั่งนั่งดูนั่งดู ลงแค่นี้พอนะ เพราะว่าสูงมากทุกคนครับบันไดสูงมากเป็นร้อยขั้นเลยอะ บันไดเป็นร้อยขั้นเลยก็คือลงถ้าเกิดลงมาเนี่ยบันไดลงไปเนี่ยเห็นพี่เขาตัวเล็กๆเองนะฮะเห็นพี่เขาอะตัวเล็กๆเองที่อยู่ในเรือนะ เนี่ยถ้าเรามองขึ้นไปเนี่ยสูงมากเลยนะทุกคน สูงมากเลยนะครับนี่เลย ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งลาว กัปตันอย่าลงไปลูกไม่เอา ไม่ลงไปลูกนี่เลยนะครับ
โบลงไป
แล้วหนูจะขึ้นยังไงล่ะหนูลงมาแล้วหนูจะขึ้นยังไง
ไม่กินครับ
ไม่ขึ้นกราฟหนูจะไปไหนหนูจะไปลาวเลยเหรอ
ไป
หนูจะไปลาวเลยเหรอ อุ้ยนี่ไงพี่เขาตกปลานี่พี่เขาตกปลาด้วยอุ้ยนี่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  นี่เห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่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 เห็นไหม เห็นไหมเขาจับปลานี่เขามีแบบเบ็ดมีอะไรมีอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้คือเขา ผูกเรือไว้ ถ้าผูกใกล้ฝั่งก็คือมันจะกระแทก กับโขดหินนะก็ทำให้เรือเสียหายได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะผูกเรือไว้แบบนี้ ดีเว้ยเราก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับ
เดี๋ยว
อ๋อนี่เป็นวิธีเก็บเรือนะนี่เป็นวิธีเก็บเรือของเขา อันนี้พี่ชายเขาซ่อมเรือนะ ซ่อมเรือ อยู่ตรงนี้ลูกไม่ลงไปแล้ว ไม่ลงไปแล้วไม่ลงไปแล้ว
ไม่ หนูดม
ลงไปไหนล่ะ น้ำแรงนะเนี่ยน้ำไหลตลอดเลยนะครับทุกคนแต่ถามว่าน้ำเยอะไหมไม่เยอะนะไม่เยอะไม่เยอะ แต่ตอนที่น้ำเยอะก็เป็นหน้าฝนน้ำจะเยอะ นู่นครับสุดลูกหูลูกตาด้านนู้นนะ ที่นี่ก็คืออาชีพอีกอาชีพหนึ่งก็จะเป็นอาชีพประมงนะประมงน้ำจืดนะครับ แล้วก็ทำนาทำสวนทำไร่ประมาณนี้นะ
โอ
ค้าขายประกอบกันไป โอ้มีดิอันนี้คือทรายเวลาน้ำลดแล้วทรายมันขึ้นไง ไม่เอาไม่เอาลูกเดี๋ยวตก เดี๋ยวตก เฮ้ยไปแล้วนะไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยอันนี้มันเป็นน้ำมันของพี่เขาเอาไว้ผสมปะเรือลูกเนี่ยเวลาเขาผสมทำอันนี้ เวลาเขาผสมเนี่ยทำจาระบีเนี่ยเห็นไหม พี่เอาไว้ผสมทำจาระบีไม่ใช่ เห็นกับสกินโคกอย่างเดียวแหละบัดนี้ <laughs> ไม่ใช่โคกครับน้ำมัน นี่เห็นไหมพี่เขาปะเรือนะเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน
เอ็นอะไรเหรอ
ลุงปะเรือ ลุงจำได้เด้อ
ต้องใหม่
<laughs>
เป็นวันหยุด
ครับ เห็นไหม
มัน
นี่เลย
รถอมมันอะ รถเก่า อมมันรถจีน
ใช่ครับ ไปเดินไปดูตรงนู้นเร็วนู่นไปครับ นู่นนี่ เนี่ยมีน้ำด้วย มีน้ำด้วย โอ้โห ขึ้นลำบากเลยเนี่ย
ไป
อ่ะ9มาสัมผัสน้ำโขงกัน มาสัมผัสน้ำโขงด้วยกันนะครับ ลงมาลูกอ่ะมา สัมผัสน้ำโขงอ่ะ จับมาบนี่น้ำโขง สัมผัสน้ำโขงด้วยกันนะครับ เดี๋ยวตก สัมผัสน้ำโขง
เย็น บอเย็นมาก
เย็นมากเหรอครับ
เดี๋ยวรออีนะ
เย็นเหรอครับ
เดี๋ยวรอ อุ้ย
นู่นฝั่งนู้นประเทศลาว เดี๋ยวตกลูกเดี๋ยวตก ให้ไม่ลงตกนะ bye bye สิครับ bye bye น้ำโขงแล้ว bye bye
ไม่ไปหยอม
bye bye น้ำโยม bye bye โยม <laughs> bye bye
ไม่ ไปหยอม
bye bye น้ำโขง
ไปไปน้ำออม
bye bye น้ำอ๋อม <laughs>
ไปไปน้ำออม
จับอีกรอบหนึ่งจับอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวขึ้นแล้ว เฮ้ยจะลงได้ไงล่ะไม่ลงเอามือจับลูกนี่
ไม่เอามา
ไปขึ้น
พ่อไม่เอามา
บนแล้ว ขึ้นบนแล้วนี่ครับฝั่งอยู่ด้านนู้นทุกคนขึ้นไกลมากเลยนะ หนึ่งตอนนี้ น้ำอยู่ที่1ขั้น2ขั้น3ขั้น4ขั้น เอาไปทำไมลูก5ขั้น โอ้ยไม่เอาหนัก6ขั้นเดี๋ยวนับ7ขั้น7ขั้น8ขั้น ขึ้นสิ9ขั้น10ขั้น อยากลงก็ต้องขึ้นเอง ขึ้นครับ ขึ้นครับ ขึ้นครับ11 ขั้น
เอ้า
อ่ะ12ขั้น13ขั้น <laughs> ฝั่งอยู่สูงมากเลยนะครับทุกคน แล้วบันไดเนี่ยนะครับผมนะไม่ได้เป็นบันไดแบบเล็กๆถี่ๆนะเป็นบันไดแบบอย่างนี้เลยอะ่ะ ประมาณเกือบเมตรหนึ่งอะ่ะครึ่งเมตรได้ครับ น่าจะประมาณ70เซน ความกว้างของบันไดเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ70เซนได้ นะก็คือเป็นบันไดที่กว้างมาก คือถ้าเราขึ้นอย่างทั่วไปเวลาเราก้าวขึ้นบันไดใช่ไหมเราจะก้าวเดียวก้าวเดียวเลยใช่ไหมแต่อันเนี้ยพอขึ้นบันไดมาต้องก้าวสองก้าว <laughs> แล้วค่อยขึ้น
โมหลับเอ็น
น้ำตังอยู่นู่นนะกับเด็กๆอ่ะปะ
โมหลับเอ็น ตายอ่ะ
อยากเล่นทรายอุ้ยเล่นไม่ได้ลูกตรงนี้ อ่ะปะ
ก็อะไร
ครับไปครับ ทำไม อ่ะให้ดูแม่น้ำโขงอีกรอบหนึ่งครับ อุ้ยสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ แบบพาโนรามาเนาะ360 องศา
มีแรงด้วย
อุ้ย สวยมากมาเร็วมาเร็ว ขึ้นมาเร็ว ต้นหญ้าขึ้นสูงมากเลยนะครับทุกคนเนี่ย ต้นหญ้าขึ้นสูงมากเลย ที่นี่ต้องบอกเลยนะครับผมนะว่าพื้นที่ธรรมชาตินะเยอะมากนะที่อำเภอเขมราชเนี่ย คือต้นหญ้าแบบนี้ถ้าเป็นบ้านเรานะถูกเกี่ยวเอาไปให้หญ้ากินหมดแล้ว แต่ว่าพื้นที่ที่เขมราชเนี่ยมันจะมีพื้นที่ที่แบบ คือมันเป็นป่ายังเยอะอยู่ยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย วัวควายของเขาเนี่ยหากินได้แบบสบายมากเลย อ่ะขึ้นไป ขึ้นไปอัพขึ้นไปอัพ เร็ว ถึงวัดแล้ว วัดโพสี ถึงวัดแล้ว ขึ้นไปเร็ว
น้ำแล้ว
เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหม นะขึ้นครับ ขึ้นครับเร็ว
เร็ว
เหนื่อยแล้วเหรอ ก็พ่อบอกแล้วไงว่า หนูเหนื่อยแล้วเหรอ เหลืออีกนิดเดียวเองลูก1 2 3 4 5เหลืออีก10ขั้นอ่ะเหลืออีกประมาณ10ขั้น10ขั้นก็พ่อบอกแล้วไงว่าอย่าลง เพราะถ้าลงแล้วจะต้องขึ้นเอง โอเคไหม นี่นะครับทุกคน น้องกัปตันเนี่ยลงไปจนถึงข้างล่างไปจับ น้ำโขงเลยนะคือห้ามไม่ให้ลงก็อยากลงอยากลงอยากลงพอลงแล้วก็ต้องให้ขึ้นเองนะไม่อุ้ม ไม่อุ้มเด็ดขาด อ่ะขึ้นครับอ่ะสู้ๆครับเหลืออีก10ขั้น สุดท้ายเหลืออีก10ขั้นสุดท้ายนะครับสู้ๆนะครับ ไหนทำนิ้วสู้ๆสิ ทำนิ้วสู้ๆสิครับ ทำนิ้วสู้ๆสิครับ โอ้ยมีขวดแก้วด้วยอันตรายนะเนี่ย ระวังลูกไปไปไป ไหนทำนิ้วสู้ๆสิ สู้ๆครับ ขนาดพ่อยังเหนื่อยเลย
ไม่
<laughs> ลูกไปไปแล้ว
มันอินอุ่นดา
จากขยะขยะเอาขึ้นลูก
มันอินอ่ะ
มันอินมันอิน ไป ไป เย้ตบมือซิสำเร็จแล้วตบมือ หันหน้ามาด้วย ไปหาเจเจแล้ว ไม่วิ่งลูกเดี๋ยวล้ม โอ้โห ลมเย็นมากๆเลยนะทุกคน โอ้ยอย่านอนลูกมีแต่ดิน โอ้โหพอมาถึงปุ๊บนอนแผ่เลยเหนื่อยมากเกือบ100ขั้น เหนื่อยมาก100ขั้นได้อ่ะโอ้โห นี่สภาพนี่คือสภาพ นี่คือสภาพ <laughs> นี่คือสภาพนะครับสภาพ <laughs> โอเคไหมครับหนูโอเคไหม
หนูโอเค
หนูโอเคไหมลูกหนูโอเคเนาะ หนูโอเคไหมครับ
หนูโอเคครับ
หนูโอเคครับ ไม่เหนื่อยแล้วเนาะ นอนพักไม่เหนื่อยแล้วเนาะ ไม่เหนื่อยแล้วใช่ไหมครับ ไม่เหนื่อยแล้วใช่ไหมครับนักสู้ไม่เหนื่อยเนาะ เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหมครับ <laughs> ก็คือน้องกัปตันคือแบบว่าขึ้นบันไดมาคงจะเหนื่อยอ่ะคือไม่อุ้มไงไม่อุ้มนะ ก็ขึ้นเองลงเองอ่ะ จัดไป <laughs> โอเค
Lekky story channel นะครับผมนะ